สวัสดีนะฉันชื่อว่าอากิน่ะพอดีว่าฉันเป็นลูกคุณหนูที่มีเงินใช้ฟุ่มเฟือยเลยแหละและนี่ก็คือสุนัขลูกสาวของฉันไงล่ะโอ้วันนี้มีนัดไปกินกับเพื่อนๆด้วยนะเดี๋ยวต้องโทรหาเพื่อนๆแล้วแหละจะบอกว่าเพื่อนๆของอากินี่มีแต่คนรวยมากๆเลยโทรหาฟาฟี่ดีกว่าฮัลโหลฟาฟี่เดี๋ยวอากิจะไปหานะไว้เจอกันนะ
อากิลูกแม่มีอะไรจะบอก
แม่
เย็นนี้พวกเราต้องรีบย้ายบ้านแล้วนะแม่ขอโทษนะลูกคือว่าบ้านหลังนี้นะพวกเราโดนยึดแล้ว
แม่หมายความว่ายังไง
พวกเราถังแตกแล้วลูก
ไม่จริงอะ
อากิต่อจากนี้เราต้องย้ายออกโดยเร็วไม่งั้นพวกทวงหนี้มันจะมาทวงแม่นะแม่ขอโทษนะอากิ
ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลย
อากิแม่ขอโทษลูกตอนนี้พวกเราร้องไห้เพราะว่าบ้านกำลังจะโดนยึดงั้นเหรอแต่ไม่ทันแล้วอยู่ดีๆเจ้าหนี้ก็มา
แม่ดูนะ
เอ๊ะไม่ทันแล้วลูก
อย่าบอกนะว่านั่นคือเจ้าหนี้นะ
หมดเวลาของพวกแกแล้วถ้าไม่มีเงินในวันนี้ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะยึดบ้านหลังนี้
ไม่จริง
คือว่าให้โอกาสฉันก่อนไม่ได้หรอฉันต้องมีลูกที่เลี้ยงดูนะคะคุณนะขอร้องถ้าแกไม่ทำตามสัญญาแกเบี้ยวหนี้ฉันมาตลอดเลยนะไปลูกฉันบอกอยู่นี่ไงว่าฉันจะหามาคืนให้โดยเร็วเนี่ยอากิกลับไปอยู่ในห้องก่อนลูก
ได้แม่
เฮ้ยแกจะเอายังไงกับฉันตัวด้วยนะ <laughs> ทุกคนฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเสียงนั่นดูเหมือนว่ามันจะเป็นเสียงปืนนะถ้าแกไม่คืนฉันนะฉันบอกว่าฉันขอโอกาสยังไงล่ะงั้นแกก็ตุยไปซะนี่ลาก่อนแล้วกันนะหาปืนนะสมน้ำหน้าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้หามาคืนภายในวันนี้น้อยเหลือลูกสาวแกสินะฉันจะจัดการกับลูกสาวแกยังไงดีนี่ยังใช้ไม่หมดเลยอย่าหาว่าฉันหลายแล้วกันล่ะ
แม่ฉันโดนยิงตายไปแล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยไอ้ชั่วนั่นมันฆ่าแม่ฉันไปแล้ว
อากิงั้นเหรอ
มันเข้ามาแล้วแกฆ่าแม่ฉันทำไมแม่ฉันไปทำอะไรให้ขนาดนั้นนะฮะคนช่วยอย่างแกนะ
หุบปากแกซะแล้วก็รีบหาหนี้ที่เหลือมาใช้ฉันด้วยล่ะ
แม่
รู้ไว้ซะด้วยว่าแม่แกน่ะมีหนี้ตั้งเยอะแยะติดฉันมากมาย
<laughs> ก็ได้ฉันจะหามาคืนแกให้หมดไอ้คนชั่วไอ้คนจิตใจเลวทรามสักวันหนึ่งฉันจะทำให้แกเจ็บใจให้ได้ไอ้คนชั่วเอ้ย
ฉันจะคอยดูแล้วกันสุดท้ายแล้วบ้านของอากิก็โดนยึดไปเป็นที่เรียบร้อย
การตายครั้งนี้ของแม่ทำให้ฉันเป็นคุณหนูตกอับมากๆฉันก็ต้องออกจากบ้านแล้วก็ไปทำงานนะเซแต่ว่าฉันต้องโทรหาฟีฟี่ก่อนเพราะว่าฉันนัดฟีฟี่ไว้ฟีฟี่ยังไม่รู้เรื่องไงว่าไงอากิมีอะไรหรอนัดฉันออกมาทำไมเนี่ย คือว่าฉันโดนเจ้าหนี้ยึดบ้านไปแล้วฉันขอไปอยู่ด้วยได้ไหม คือตอนนี้ฉันลำบากสุดๆไปเลย
คือว่าไม่ได้หรอกนะคือที่บ้านฉันน่ะไม่คบคนจนนะขอโทษด้วยนะอากิฉันคบกับเธอก็แค่เธอรวยแค่นั้นแหละและนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยไม่เอาละฉันไปก่อนนะแก
ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะคบฉันแค่ความรวยงั้นเหรอ
คือขอโทษด้วยนะไปละ <laughs> ฉันเพิ่งรู้ว่านี่คือเพื่อนไม่แท้จริงนี่นะทำไมไม่มีใครคบฉันเลยเพราะตาแก่นั่นคนเดียวเลยที่ทำให้ครอบครัวฉันต้องเป็นแบบนี้น่ะฉันเกลียดมันมาก
โอ้ ใครมาบ่นแถวนี้อ่ะ
ตาแก่บ้านั่น
นี่เธอเฮ้ยช่วยหลบหน่อยสิฉันจะเดินไปฝั่งนั้นน่ะไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไงเนี่ยคนกำลังเดินอยู่
เอ้ยหมอนี่เป็นใครอีกแล้วทีนี้เนี่ยคนยิ่งหงุดหงิดอยู่
อะไรของใหญ่นี่เนี่ยตาแดงเหมือนร้องไห้เลยนะน่ะเชอะก็แล้วแต่เถอะ
โอ้ยทำไมต้องเจอแต่คนแบบนี้ด้วยเนี่ยอะไรกันเนี่ยชีวิตฉันมันจะไม่มีอะไรดีเลยหรอเนี่ยไม่ได้แล้วฉันต้องไปหาเงิน <laughs> ขึ้นรถไฟดีกว่า
แต่ในระหว่างที่ฉันขึ้นรถไฟนั้นน่ะแถวนี้ไม่มีคนด้วยสินะสาวน้อยน่ารักจังเลยนะมาอยู่กับฉันไหมฮะ
อะไรของแกเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะดูแลเองสวยจังเลยนะเราอะนะเถอะนะ
ไม่เอาหรอกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยอะไรวะใครมาโยนอันนี้มาวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยขอโทษของฉันเองแหละนี่แกมายุ่งอะไรด้วยฮะออกไปไกลๆเลยนะจะทำร้ายผู้หญิงงั้นเหรอ
เอ้ยแกเป็นใครวะเนี่ยโธ่เป็นแฟนกันก็ไม่บอกฉันขอโทษละกัน
ขอบคุณนายมากเลยนะฉันเกือบตายอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วทำไมเธอมาอยู่แถวนี้ล่ะฉันเห็นเธอตั้งนานแล้วนะ
คือว่าว้าวเขาหล่อจังเลยอะเท่ๆด้วยคือว่าฉันต้องหาที่พักพิงอะแล้วก็คืนฉันไม่มีที่ไปก็เลยได้อยู่ที่นี่
อย่างเธอเนี่ยนะมาอยู่ที่นี่แต่งตัวก็ดูดีนั่นเนี่ยไปอยู่บ้านฉันไหมล่ะแต่ว่ามีแค่ตำแหน่งแม่บ้านนะ
อะไรก็ตอนนี้ก็ยอมไป
เฮ้ยน่าสงสารชะมัด
แล้ววันนั้นเองฉันก็ตัดสินใจไปกับหมอนี่ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะแต่เขาช่วยชีวิตฉันไว้
ดูท่าทางจะเป็นคุณหนูนะเนี่ยมีปัญหาอะไรที่บ้านหรือเปล่านะโอ้นี่เธอถึงบ้านฉันแล้วไปเถอะเดินเข้าซอยอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้ว
รายงานให้คุณท่านทราบดีกว่าครับคุณท่านตอนนี้ผมใส่หูฟังอยู่
คือว่าคุณหนู
เอาผู้หญิงมาที่บ้านอีกแล้วครับผมครับผมจะติดตามตอนต่อไปครับ
ดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นสายลับใครบางคนและแล้วคุณหนูตกอับก็ได้มาที่บ้านหลังนี้
ฉันชื่อว่าเดนิสนะเธอนอนอยู่ข้างล่างแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มงานแต่ว่าบ้านฉันอยู่ชั้นบนน่ะก็พอดีเลยพ่อบอกว่าไม่มีแม่บ้านน่ะยังไงก็ช่วยด้วยนะหวังว่าเธอจะอยู่ได้แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วอะ
ไปละ
ชีวิตฉันมันจะตกต่ำขนาดนี้ไหมเนี่ยแม่ก็ดันมาตายทำยังไงหนูจะใช้หนี้หมดเนี่ย
เธอต้องทำงานใช้หนี้งั้นเหรอแม่เธอก็ดันมาตายเหรอ
อากิเองเธอได้มีโอกาสที่จะมาทำงานที่นี่โดยในฐานะเป็นแม่บ้าน
โอ้ยฉันจะทำได้ไหมเนี่ยต้องลองทำดูสินะจากคุณหนูที่มีเงินฟุ่มเฟือยใช้ได้ไม่ต่างจากคนรวยตอนนี้ต้องกลายเป็นคนใช้บ้านหลังนี้นะเหรอฉันทำความสะอาดด้านล่างแล้วนะ
ก็เดี๋ยวทำในห้องนี้ก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะนั่งรอดูก็ได้เธอไม่ต้องทำงานหนักมากนะ
อะไรกันฉันเป็นคนใช้นะฉันก็จะทำให้ดีที่สุดสินายไปนั่งพักเถอะ
ก็ฉันกลัวเธอเหนื่อยอ่ะเธอดูท่าทางจะไม่ทะมัดทะแมงเท่าไหร่เลย
น่าเดี๋ยวฉันทำเอง
ทำแถวนี้ก็ได้นะ
อะไรของหมอนี่นะ
เธอน่าสงสารชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ยพอทำความสะอาดไปก็เหนื่อยนั่นเนี่ยเอ๊ะหลับซะแล้วน่ารักจังเลยนะขอบคุณนายมากเลยที่ช่วยฉันโชคดีจังที่มีผู้ชายคนนี้ช่วยเหลือชีวิต เอ๊ะน่าจะเป็นแม่หมอนั่นนะเนี่ยเอ๊ะห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยจะไปทำความสะอาดโอ้ดูเหมือนห้องนอนใครสักคนเลยเจ้าเขียวน่ารักจังพอได้เล่นกับสัตว์แบบนี้แล้วก็หายเหนื่อยเลยแฮะเอ๊ะ นั่นใครอ่ะดูคนนอนอยู่ด้วยนะ
นั่นมันตาแก่นั่นนี่นะ อย่าบอกนะว่าคือพ่อของหมอนั่นน่ะ อะไรกันโลกมันจะกลมไปแล้วนะเฮ้ย หนูเป็นแม่บ้านคนใหม่เหรอ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
สงสัยลูกชายฉันรับมาสินะ
ใช่แล้วค่ะ หนูเป็นแค่แม่บ้านนะคะ ไม่เคยรู้จักครอบครัวคุณเลย
โอ้งั้นก็ช่วยมาทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะ ก็ตรงนั้นด้วย
รับทราบเข้าใจแล้วค่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันต้องทำงานอยู่ในบ้านของคนที่ฆ่าแม่ของฉันเหรอ ฉันจะต้องเอาคืนให้ได้ ฉันจะทำให้ลูกชายมันเสียใจให้ดู
พ่อนายนี่เองที่เป็นคนฆ่าแม่ฉัน
ฉันเองก็จะทำให้นายเสียใจเหมือนกันคอยดูเถอะนะ
และราวกับว่าสวรรค์นั้นกลั่นแกล้งเธอ เพราะว่าเธอนั้นได้มาทำงานที่บ้านของคนที่ฆ่าแม่ตัวเอง แถมลูกชายของเขาเนี่ยก็ยังชอบเธออีก เธอจึงคิดที่จะจัดการลูกชายของเขาเพื่อที่จะให้ตาแก่นั่นเสียใจ
แม่จ๋าหนูจะแก้แค้นแทนแม่นะ
ดูเหมือนว่าความแค้นของเธอนั้นมีอยู่ในใจเต็มไปหมด
นี่ไอ้ลูกชาย เมื่อไหร่จะไปโรงเรียนเนี่ยฮะ
แกนี่มันดื้อจริง ๆ เลยนะ
ลูกฟังพ่อหน่อยนะลูกนะ ผมโคตรเกลียดพ่อเลยว่ะ
หุบปากเน่าๆของแกเลยนี้เลยนะ นี่ฉันเป็นพ่อแกนะ ถ้าไม่ถือว่าเป็นพ่อแล้วฉันฆ่าแกทิ้งแล้วเนี่ยไปเรา
เฮ้ยพี่อย่าพูดแรงสิพี่
พ่อผมเป็นคนอารมณ์ร้อน ผมเองก็คงทำอะไรไม่ได้ ชวนยายนั่นออกไปข้างนอกดีกว่า
นายชวนฉันบอกมาทำไมก็ฉันเป็นแม่บ้านฉันจะมาเที่ยวแบบนี้กับนายไม่ได้นะ
เธอไม่อยากแต่งตัวสวยๆหรือไง
มาทางนี้เลยนะคะคุณผู้หญิงเดี๋ยวฉันจะแต่งตัวให้เลยนะ
อะไรของหมอนั่นน่ะ
เอาละค่ะคุณผู้หญิงลองใส่ชุดนี้ก็สวยดีนะคะเนี่ย
จริง ๆ ด้วย
คุณผู้ชายน่ะตาถึงนะคะ ดูเหมือนว่าจะชอบคุณด้วยแหละ
อ๋อคงไม่หรอกค่ะ
แต่ว่าก็คงจะดีนะถ้าเขาชอบฉัน
และแน่นอนฉันจะทำให้หมอนี่ตกหลุมรักฉันให้ได้
อะไรของนายเนี่ย
นายเอาหมวกมาใส่ให้ฉันทำไมอ่ะ
ก็ฉันว่ามันเหมาะกับเธอดีแล้วก็สวยด้วย
ฮะอย่าบอกนะว่า
ฉันว่าฉันชอบเธอแน่เลย
ไม่นะฉันจะรักเขาจริง ๆ ไม่ได้
ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นแอบรักกันแน่ๆแต่อากิเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นชอบเขาจริง ๆ หรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้ฉันพาเธอเที่ยวแล้วกันนะ
ฉันแค่คิดว่าอยากจะให้หมอนี่ตกหลุมรักฉัน ไม่อยากจะคิดเลยว่าฉันก็จะตกหลุมรักหมอนี่นะ
ให้ตายเหอะไม่ได้ไม่ได้ภารกิจฉันจะล้มเหลวไม่ได้ ฉันอยากจะทำให้ครอบครัวนี้เสียใจมากๆ
ฉันก็เลยตัดสินใจ
คือว่าขอบคุณมากเลยนะวันนี้
ถ้านายอยากจะขอบคุณฉันนายก็มาตรงนี้สิ
นั่นเธอคิดจะทำอะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าเดนิสนั้นตกหลุมรักเธอเข้าให้และแล้วทั้งสองคนก็แอบกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน
เอ๊ะเสียงอะไรอยู่ในบ้านอ่ะ
นั่นลูกทำอะไรอ่ะมันนางคนใช้นี่
โอ๊ยคุณแม่
โอ๊ยไม่ตายเหอะเดนิสนี่ไม่จริงใช่ไหม ตอนนี้คุณแม่ของเขาก็จับได้แล้ว และแล้วคุณพ่อเขานั้นก็มา
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ
คุณพ่อที่ยังไม่รู้ว่าอากินั้นทำงานที่นี่
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันพาผู้หญิงที่ไหนมา เอ๊ะอย่าบอกนะว่า
ก็ลูกคุณนะพาผู้หญิงขึ้นบ้านแถมนางหนูนี่นะก็เป็นแค่คนใช้ด้วย
ไม่ใช่แล้ว
นี่มันลูกของคนที่ฉันฆ่าตายนี่นะพ่อหมายความว่ายังไง พ่อฆ่าแม่เธอเหรอ ทำไมพ่อเป็นแบบนี้
น้อยนางสารเลวน่าจะฆ่าแกตามไปกับแม่นะ
นี่คุณฆ่าแม่เขาเหรอ
พ่อ
นี่พ่อพูดออกจากปากเลยเหรอเนี่ย
ก็ให้ทำไงได้ล่ะก็ลูกชายของคุณน่ะหลงรักฉันแล้วฉันอยากจะให้คุณเจ็บปวดเหมือนพวกฉันบ้างทำไมต้องฆ่าพ่อกับแม่ฉันด้วยฉันก็แค่อยากจะให้ลูกชายคุณเจ็บได้รู้ความจริงว่าคุณน่ะมันชั่วแค่ไหนฆ่าแม่คนอื่นไม่พอ
น้อย
นี่คุณไปฆ่าคนเหรอ
คนลงไปเดี๋ยวนี้ไป
อะไร
แกนี่มันควรจะตายกับแม่แกจริงๆเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมผมต้องมีพ่อชั่วๆแบบนี้ด้วยฮะ
นี่นางอากิมันไปปั่นหัวแกใช่ไหม
ไม่มีใครปั่นหัวผมทั้งนั้นแหละผมมีพ่อชั่วแบบนี้ไงล่ะไปอากิพวกเราหนีออกจากที่นี่กัน
ไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมานะไอ้ลูก
พ่อก็ชั่วเหมือนกัน
และแล้วทั้งสองคนก็ได้หนีออกมาที่นี่
ฉันขอโทษนะอากิ
นายคงเจ็บปวดมากสินะ
ฉันคือ
นายคิดเหรอว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้
ทั้งที่พ่อนายฉันรู้ว่าพ่อฉันฆ่าแม่เธอแต่คือฉันชอบเธอจริงๆนะฉันรักเธอด้วยให้โอกาสฉันเถอะนะ
มันจะเป็นไปไม่ได้พ่อแท้ๆของนายฆ่าแม่ฉันนะแต่ดูเหมือนว่าหมอนี่จะชอบฉันจริงๆแหละฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วหัวใจของฉันก็เริ่มอ่อนล้าแล้วหรือว่าฉันจะรักหมอนี่จริงๆนะ
อากิให้โอกาสฉันนะ
เฮ้ยมันจะหนีไปได้แค่ไหนเชียวฉันจะสั่งเก็บนางผู้หญิงนั่นมันจะมายุ่งกับลูกชายเราแบบนี้ไม่ได้
คุณอย่าทำเลยนะ
ณเดชน์มานี่สิครับคุณท่านผมมาแล้วครับผมเป็นมือปืนครับผมณเดชน์ตามหาข้อมูลว่าพวกนั้นมันอยู่ที่ไหนได้ครับคุณท่านแล้วให้ทำยังไงต่อครับจะให้ผมเก็บนางผู้หญิงคนนั้นเลยไหมครับแต่ว่าก็สงสารคุณหนูเดนิสนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะไปจัดการให้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับทำงานได้ดีมาก
และแน่นอนพ่อของเขาต้องสั่งเก็บแน่ๆ
ฉันไม่รู้แล้วว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฉันก็รักเขาแล้วแหละความแค้นในใจของฉันตอนนี้มันถูกหายไปพร้อมกับเขาแล้วฉันอยากอยู่กับนายนานๆจังเลยแต่รู้อะไรไหมพวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกทั้งรักทั้งแค้นแบบนี้นะทรมานมากๆ
ค่ำคืนนี้มา
และแน่นอนพ่อของเขาได้ส่งมือปืนมาฆ่า
อ๋อยังนอนอยู่สินะ
อะไรนี่นายเป็นใครเนี่ยเข้ามาได้ไง
ก็คุณท่านสั่งมาเก็บแกยังไงล่ะไม่นะคุณหนูครับหลบไปเดี๋ยวนี้ผมจะฆ่ามันนางผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ไม่นะ
แกไม่เหมาะสมกับเลยนะเดชคุณหนูครับ
หยุด ไม่นะไม่
นะไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้
หลบไปครับคุณหนูจะยิงแล้ว
อากิหลบเดี๋ยวนี้เลยนะอากิ
หลบไปครับคุณหนูสุดท้ายแล้วคนที่โดนยิงกลับกลายเป็นไม่นะเดนิส
ก็ช่วยไม่ได้อะนะไปละน่าสงสารชะมัดเลย
ผมช่วยได้แค่นี้นะคุณหนู
เดี๋ยวต้องเอาข่าวไปบอกคุณท่านแล้วแหละว่าผมจัดการเรียบร้อยแล้วคุณท่านครับคือว่าผมมีเรื่องจะมารายงานครับ
คือผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับคุณอากิอะไรนั่นน่ะ
ก็ดีไปแล้วแหละแล้วลูกชายฉันล่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะมันช็อกไหมอ่ะที่เห็นผู้สาวมันตายอะฮะ
ดูเหมือนว่าณเดชน์เองก็ได้โกหกคุณพ่อเขาไปว่า
คือว่าอากิน่ะฆ่าคุณหนูเดนนิสไปแล้วครับผมก็เลยฆ่าเธอต่อ
นี่ลูกชายฉันตายแล้วเหรอโถ่เอ้ยก็ช่างมันเถอะงั้นตายก็ได้ซะดีมันไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันนี่ขอบใจมากนะไปไหนก็ไปไป
ไหน
ไม่น่ามารับกระสุนแทนฉันเลยฮะตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ต้องการอะไรแบบนี้แล้ว เดนิสนายฟื้นแล้วเหรอ
ฉันยังไม่ตายเธอโอเคไหม
ฉันนึกว่าจะเสียนายไปแล้ว
ต้องขอบคุณณเดชน์นะที่ช่วยสร้างเรื่องให้พวกเราหนีไปเริ่มต้นด้วยกันเถอะนะพ่อของฉันไม่ใช่คนดีและเขาก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆของฉันด้วยโชคดีที่ณเดชน์ไม่ได้ยิงจุดใกล้ตายสงสัยคงส่งรูปที่ฉันตายไปให้คุณพ่อดูแล้วแหละ
แบบนี้นี่เองทั้งฉันและก็เดนิสก็เลยตัดสินใจที่จะบินหนีออกไปต่างประเทศเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันฉันไม่อยากคิดเลยว่าวันหนึ่งฉันจะตกหลุมรักกับลูกชายคนที่ฆ่าแม่ฉัน
ฉันรักเธอนะอากิ